แม่ไพ่ทั้งสิ้น แต่หัวหวีตีนสินได้ยินเสียงลูกเว โอ้ยแม่กระทนลำเลียงขันบายขี่แต่ก่อนง่าย ใหญ่ขึ้นมาผัดง่ายลูกหนีแม่ไปทางใดลูกแม่เอ๋ยนอ ให้คะเนียงมารดาอีแม่เฮาได้เด้อเท้า ได้เข้าเป็นคะแนวนี้ชีวีแม่ขาดทอน โอ้ยหัวอกแม่ในโลกนี้ก็คือแท้คู่สุคนเอ้ยนะ
นะครับท่านก็เป็นแม่ของอาจารย์นัทเองนะครับท่านอายุ
พอแล้ว
80 กว่าปีแล้วนะครับท่านยังแข็งแรงเสียงใสนะครับวันนี้อาจารย์นัทก็ให้คุณแม่ได้ร้องกลให้ท่านฟังหนึ่งกลวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านที่มีพ่อมีแม่อยู่ก็หันกลับไปดูแลท่านนะครับสวัสดีครับ